สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับในช่อง ERIK TY Official กันเหมือนเดิมนะครับ ผมก็ไม่ได้รีวิวมาตั้งพักหนึ่งแล้วนะครับ แต่วันนี้ผมจะมารีวิวรถตัวเองอีกเหมือนเดิมนะครับ เจ้า buell xb สิบสอง rs นั่นเองนะครับ ที่ผมได้เคยรีวิวไปคราวที่แล้ว บิวใหม่ทั้งคันเลยนะครับ รอบนี้สวยแน่นอนนะครับ ก็คือเก็บทั้งน็อต เก็บทุกอย่างรายละเอียดจุกจิกทุกอย่างเลยนะครับ คือเราเน้นอะไหล่เดิม แต่ไปทำให้มันสวยงามขึ้นนะครับ ก็คือเราล้างรถใหม่ทั้งคันเลยดีกว่า โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าคันนี้ผมทำอะไรเพิ่มเติมมามั่ง โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ
Yeah. Middle fingers up, I don't care about opinions. Yeah. I ain't more concerned with stacking these figures. Yeah. No, I'm not concerned with none of these bitches. <laughs> Yeah. She called my phone and I ain't trying to hear it. I'm on the way right now. I'm making plays right now. We making waves right now. What can they say right now? I'm on the way. We making plays. I'm on the way. We making waves. I'm on the way. We making plays. I'm on the way. We making waves. Yeah. Back, back, like I never left. Nike all on me, I deserve a check. Niggas mad, I got 'em upset. I ain't live for muscle, but I still flex. You ain't talking money, then I got no interest. Ballin' on
มาดูรถทั้งคันเลยดีกว่าครับ โอเค ลุยกัน โอเคครับ นี่นะครับ เจ้า buell xb สิบสอง rs ของผมนั่นเองนะครับ หลายคนก็น่าจะรู้ดีนะครับ รถผมเคยเป็นสีฟ้าโดเรมอนนั่นเองนะครับ ผมก็เลยได้มีโอกาส เปลี่ยนใหม่ modify ทั้งคัน ทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่กันดีกว่าว่าผมทำอะไรไปนะครับ โอเค อย่างแรกก็คือที่เปลี่ยนไปอย่างชัดเจนก็คือชุดสีนั่นเองนะครับ จากสีฟ้าตอนนี้ก็เป็นเทาแลมโบนะครับ ก็มีมุกบางๆหน่อยหนึ่งครับ มุกวันนี้ก็เหมือนกัน แล้วก็ท้ายก็เป็นสีเทาแลมโบนั่นเองนะครับทำไมครั้งแรกผมว่าจะทำเป็นสีท้ายดำแต่ผมกลัวว่ามันมันจะทึบเกินช่วงหลัง เพราะสวิงอาร์มมันก็ดำอยู่แล้ว ถ้าเอาไว้ท้ายดำผมว่ามันดูไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ครับ ผมก็เลยได้ทำสีชุดหลังเข้าไปด้วย โอเคครับ ส่วนถาดส่วนมาก buell จะเป็นถาดพลาสติกใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็เป็นถาดเป็นถาดมีเนียมนั่นเองนะครับ สร้างขึ้นมาเลย นี่ครับ ส่วนกระปุกโช้คหลัง ก็เอาไว้ข้างนอกนั่นเองนะครับ เดี๋ยวกลางๆคลิปเดี๋ยวผมจะเปิดเบาะให้ดูนะครับ ว่าข้างในเป็นยังไงบ้างครับ ที่ผมใส่ถาดเดิมไม่ได้ เพราะมันติดตรงโช้คครับ ผมก็เลยต้อง Modify ดัดแปลงนิดนึงนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูช่วงหน้ากันดีกว่า ช่วงหน้าก็ไม่มีอะไรมากครับส่วนมาก buell ก็ส่วนมากเขาก็ทำเดิมๆกันหมดนั่นเองนะครับนะครับส่วนหน้าก็มีไม้ไม้เดิมนะครับ ช่วงหน้าเราก็ไปทำ powder coat กันมานี่ครับคอ powder coat แผงคอ ชุดเฟรมก็จับทำ powder coat นั่นเองนะครับ ส่วนล้อทำล้อ powder coat มานั่นเองครับ powder coat แดง ส่วนจานดิสก็ไปกัดกลึงเอานะครับ กลึงเป็นร่องโอเคส่วนโช้คหน้าผมก็ได้ถอดมาทำ anodize นะครับ แล้วก็ทำแกนทอง ตีนโช้คอะ powder coat เช่นเคยเหมือนเดิมนะครับ เราก็มาเก็บรายละเอียดกันทีละนิดทีละหน่อยนะครับ โอเค ส่วนท่อก็ชุบโครเมียมนั่นเองนะครับ ปัดเงาก็ปัดได้เหมือนกันนะครับ แต่พอปัดเงามันใช้นานๆไปมันก็หมองนะครับ เรื่องความร้อนโดนน้ำโดนอะไรนั่นโอเคครับ ส่วนนี้ก็ไปทำคาร์บอนมานะครับเดี๋ยวพวกตัวนี้ก็เหมือนเดิมจากคราวที่แล้วก็ไปลงกลึงให้เขาเจาะเอานั่นเองครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นพลาสติกนั่นเองครับ เอาไปตัดเลเซอร์มา ส่วนตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ Snap on ก็เป็นอะคริลิก ยิงเลเซอร์ด้วย Snap on นั่นเองนะครับนี่ครับ ส่วนน็อตก็นั่งไล่เก็บใหม่หมดเลยครับตัวนี้ครับ น็อตพวกนี้ก็เป็นน็อตชุบโครเมียมนะครับ อย่างดี ราคาก็จะแพงมาหน่อยนะครับส่วนสวิงอาร์มก็ powder coat เหมือนกันนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คาร์บอน ส่วนสเตอร์หลังนะครับ สเตอร์หลังก็เอาไปกัดลายมานะครับ ช่วงนี้จะได้ดูเด่นขึ้น สวยงาม ก็แหวกอีกแนวหนึ่งครับ มันก็สวยๆครับ เราก็มาเน้นแต่งสวยกันดีกว่านี่ครับ ส่วนน็อตก็ชุบโครเมียม เงาวิงวิงครับ ส่วนโช้คหลัง นั่นเองนะก็คือโช้ค เอส ซี จี แล้วก็ต่อขามา ผมว่าจะไปทำมีเนียมนี่แหละครับ ก็เลยทำเป็นเหล็กไว้ก่อน แล้วก็ได้แบบแล้วก็เดี๋ยวเอาแบบนี้ไปทำเป็นมีเนียมเป็น ซี เอ็น ซี เอาแล้วกันครับไอ้ส่วนไฟท้ายก็จะมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ ซ้ายขวาแต่ผมก็ไม่ได้ติดหรอกครับ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาครับ เป็นเลนสโมกนั่นเองนะครับ ก็หาซื้อได้นะครับก็ AliExpress นู่นนี่ครับพันกว่าบาทถือว่าไม่แพงนั่นเองนะครับโอเคเรามาดูต่อนะครับ ก็มีปั๊มหลังนะครับ เป็นแมมโบ้นะครับ ซ่อนไว้ข้างใน จะได้ไม่เห็น เบรกกันนะครับ ส่วนจานดิสหลัง ก็ไปกัดลายเช่นกันนะครับ เหมือนข้างหน้า มันก็ดูเป็นแบบดิสแต่งกันเลยทีเดียว หรือว่าเราเน้นอะไหล่เดิมมาดัดแปลงให้มันสวยงามมากขึ้นนะครับ ส่วนท่อก็เป็นท่อจาดีนนั่นเองนะครับ ได้ไปเก็บทำสีดำด้านหน่อยครับ ส่วนฝาก็เก็บ powder coat เช่นกันนะครับ ส่วนคอย ผมไม่ได้ใช้คอยเดิมแล้ว ก็เลยใช้คอย เอ็ม เอส จี นั่นเองนะครับ ที่ผมเคยได้รีวิวจากคลิป buell คลิปแรกนะครับ อันนี้ก็เป็นคาร์บอน หุ้มคาร์บอนครับ ส่วนชิวก็เป็นชิวซีโร่นั่นเองนะครับ ก็สามารถสั่งได้พวก eBay ต่างประเทศได้นะครับ พวกชิวตัวนี้นะครับ ส่วนปั๊ม ก็เป็นพวกปั๊มของพวกคาวาซากิครับ พวก แซด แปดร้อย มาใส่ ที่ทำไมผมใส่เพราะการเบรกมันหาง่ายครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ คัตก็เป็นของ แซด แปดร้อย นั่นเองนะครับ นะครับ ผมให้ดูรอบๆ โอเคนะครับ ส่วนเรามาคุยกันเรื่องเครื่องยนต์กันดีกว่า เครื่องตัวนี้นะครับ ผมก็ได้เปลี่ยนเป็น push rod นั่นเองนะครับ ตรงนี้ก้าน push rod อย่าง buell ที่เคยเห็นเห็นไว้มันจะมีพลาสติกใช่ไหมครับ เป็นฝาครอบพลาสติก ก็เลยต้องเอาออกเลยเป็นเปลี่ยนเป็นก้าน push rod นะครับ มันก็ดูเพิ่มความสวยงามความแปลกประหลาดของ buell อีกทีนะครับ ส่วนฝาก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ฝาทำไมถึงมันมีขีดขีด ก็คือตรงนี้ก็เป็นฝา Sportster นั่นเองนะครับ แล้วก็ฝา Sportster พันสอง มาใส่นะครับ ฝาตัวนี้ก็เป็นปี ก็เกือบปีใหม่ครับ ก็ปีกลางๆก็ปี สองพันสิบสาม แล้วนะครับ ก็เลยเอาฝาปีใหม่มาใส่เข้าไป ถามว่าแปลงเยอะไหมครับ แทบสูบหน้าครับ ฝาหน้าแทบไม่ต้องแปลงเลยครับ จับใส่ได้เลย แต่ฝาหลังมันแปลงแค่ คือฝาเราไม่ต้องแปลงครับ เราแค่ไปเพิ่มเกลียว หูยึดเฟรมตัวหนึ่งนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับ แล้วก็ heat sensor ก็สามารถใช้ด้วยกันได้เกลียวเดียวกัน เราถอดจากฝาเก่ามาใส่ฝาใหม่ได้เลย แล้วก็อีกอีกนึงที่ต้องเปลี่ยนขาตรงนี้นะครับ ขา intake เปลี่ยนเป็นของ Sportster ก็ซื้อมาก็ใส่ได้เลยนะครับ ไม่ต้องแปลงอะไรมาก ง่ายมากครับ ก็คือฝาใหม่ จากน้อยก็ไม่ช้ำนะครับ ฝา ไอ ดี ไอเสียก็เท่ากับ buell ทุกอย่างครับ กำลังอัดก็เท่าเดิมนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง โอเคครับ ง่ายๆ ถ้าใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็ปรึกษาได้นะครับ เนี่ยรถทั้งคันที่ผมได้ทำไปนะครับ เออ แล้วก็เฟรม ตัวนี้เป็นเฟรมตัว S นะครับ แต่ สวิงอาร์มเป็น เอส เอส นะครับ เราก็เอา S กับ เอส เอส มารวมกันครับ มันก็เลยดู ยาวหน่อยครับ แล้วก็สติกเกอร์ก็ให้ร้านสติกเกอร์แปะนั่นเองนะครับ ไม่กี่ร้อยแล้วครับ ใส่ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผม สั่งโลโก้แท้มาใส่ ก็น่าจะหลายพันอยู่นะครับ โอเคนะครับ ส่วนเราเดี๋ยวเราจะมาดูเบาะ เปิดเบาะกันดีกว่า โอเคนะครับ อันนี้เปิดเบาะไม่มีกุญแจเปิดแล้วนะครับ ต้องใช้ตัวนี้ครับ มันก็จะเปิด เอาไม่เปิด โอเค นี่แหละครับ เปิดแล้วครับ ชึ่งเลยครับ นี่นะครับ เบาะผมก็ค่อนข้างหนักหน่อยนะครับ ใส่เจลเข้าไป เพื่อให้มันนุ่มๆหน่อยนะครับ โอเคนะครับ ส่วน ในถาดนะครับ ก็ลักษณะก็จะโล่งๆหน่อยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวยึดยึดแบต ก็ใช้น็อตสองตัว ถือว่าเอาให้แน่นๆเลยนะครับ นี่ครับ ผมพามาดูรอบๆ
Middle fingers up, I don't care about opinions. Yeah. I ain't more concerned with stacking these figures.
เก็บทั้งคันก็น่าจะ
Yeah.
ผมโดนก็น่าจะ เกือบสามหมื่นกว่านะครับ
No, I'm not concerned with none of these bitches. Yeah.
หรือเองทำเองส่ง
My phone and I ain't trying to hear it.
ก็เลยเราไม่ได้เสียค่าแรงเยอะ
Right now.
โอเคครับ เดี๋ยวเรามา สตาร์ทรถให้ฟังกันดีกว่าว่า ใส่ฝา Sportster ไป
I'm on the way.
เสียงจะเหมือนเดิมไหม
I'm on the way.
ผมบอกว่าทุกอย่างเหมือนเดิมครับ นี่ครับ จากคลิปที่แล้วที่ผมได้ใส่เลคูเลเข้าไปข้างในผมก็รื้อ ทุกอย่างออกมาหมดแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็ทำเดิมๆขี่เอา เอาคราวที่แล้วว่าจะมีสนาม circuit ที่จะลงแข่งกัน ผมว่าจะเอาคันนี้ไปลงนะครับ ผมก็เลยได้ บิวทำใหม่ทุกอย่างหมดเลยนะครับ ตอนนี้รถผมก็ทำฝาแล้วเหลือแต่ต้องไปเก็บจูนนิดนึงนะครับ บน dyno อีกที เพราะตอนนี้ก็กำลังอัดก็เพิ่มขึ้นมาหน่อย รถมันก็ ต้องไปต้องการจูนการนิดๆหน่อยๆกันอีกทีนะครับ เป็นไงบ้างครับกับการรีวิว เอ็กซ์ บี สิบสอง อาร์ เอส Firebolt คันนี้นะครับ ผมก็ได้ ทุ่มสุดๆนะครับ คันนี้ทำไป แต่ยังไงนะครับ ถ้า พี่ๆน้องๆชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมก็ได้มีกำลังใจทำต่อไปนะครับ แต่ช่วงนี้ผมอาจจะยุ่งๆบ้างไม่ค่อยมีเวลานะครับ แต่ผมก็จะพยายามทำหน้าที่ดีที่สุดนะครับ ลงคลิปให้บ่อยๆ สม่ำเสมอนะครับ ให้พี่ๆน้องๆได้ดูกันนะครับ ถ้าใครอยากเก็บสภาพรถแบบนี้สีสวยนะครับ ก็สามารถติดต่อ inbox หรือทักมาคุยใน Facebook ของผมก็ได้นะครับ ผมยินดีตอบยินดีปรึกษาทุกอย่างนะครับ ก็พี่ๆน้องๆก็สามารถคุยกับผมได้นะครับแต่ยังไงผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ
Yeah. Middle fingers up, I don't care about opinions. Yeah. I ain't more concerned with stacking these figures. Yeah. No, I'm not concerned with none of these bitches. <laughs> Yeah. She called my phone and I ain't trying to hear it. I'm on the way right now. I'm making plays right now. We making waves right now. What can they say right now? I'm on the way. We making plays. I'm on the way. We making waves. I'm on the way. We making plays. I'm on the way. We making waves. Yeah. Yeah. Back, back, back. Like I never left. Nike all on me, I deserve a check. Niggas mad, I got 'em upset. I ain't live for muscle, but I still.